อุ๊ย ไม่ใช่ละ
Nope.
กราบสวัสดีวัยรุ่นชเวดากองแล้วก็วัยรุ่นเลบานอนทุกๆคนด้วยนะครับผม โดยวันนี้นะครับก็อย่างที่น้องๆเห็นไปใน part ที่แล้ว พี่อยู่กับสาวๆอะครับ แต่ก่อนอื่นพี่ขอเซลฟี่อวดเพื่อนๆหน่อยละกันทำให้มันอิจฉาครับ
Wow.
เอาล่ะยิ้มหน่อยสาวๆแจ่มแมวแจ่มว้าวเพื่อนอิจฉาพี่แน่นอนนะครับ แชะไปหนึ่งที โอ้โห เฮ้ยเพื่อนต้องอิจฉาพี่แน่นอนนะครับเซฟรูปแป๊บ โอ้เครื่องกระตุกโอ้ความจำเต็ม ทำไงดีวะเนี่ย
คุณกำลังประสบปัญหาพื้นที่จัดเก็บข้อมูลไม่พอใช่หรือไม่ ผมจะมาแนะนำนี่เลยแอป TeraBox สามารถอัปโหลดพื้นที่เก็บข้อมูลถาวรฟรีๆได้ถึง 1024 กิกะไบต์ ก็คือสามารถเก็บรูปภาพได้ถึง 300,000 รูป เก็บหนังได้ถึง 250 เรื่อง หนังอะไรก็ไปเดากันเอาเองนะ มีระบบรักษาความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ในระดับสูง ไม่มีโฆษณามารบกวน ใช้กันชิวๆ และยังมีความเร็วในการอัปโหลดหรือดาวน์โหลดที่รวดเร็วมีประสิทธิภาพ ดูนั่นสิ โหลดแป๊บเดียวก็ดูได้แล้วฮะ เฮ้ย ใครสนใจพื้นที่เก็บข้อมูลฟรีๆเจ๋งๆ ต้องนี่เลยแอป TeraBox ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่าง มีทั้ง iOS และ Android
โอเคครับผมทุกคน เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะทำการพาสาวๆเอาชีวิตรอดนะครับผมเฮ้ย มาไปไหนแล้ววะ เอ้าน้องสาวไปไหนแล้วโอ้ เหมือนน้องเขาจะตกใจนะครับเมื่อกี้ก็เลยวิ่งแบบว่าโดดหน้าผาไปอ๋อไปพวกเราเดี๋ยวตอนนี้พี่ต้องหารถนะครับผม เฮ้ย มีรถกระบะจอดอยู่ตรงนี้ครับผม โอ้โหมันช่างโชคดีอะไรเช่นนี้ ป้าสาวๆขึ้นเลยจ้าเดี๋ยวพี่พาแวนหน้า คือพี่ไปขี้โมว่าพี่มียานอวกาศนะครับผมสาวๆก็เลยเชื่อเขาเลยแบบว่าจะติดรถไปกับพี่ด้วย ขึ้นมาเลยจ้ะ โอเคครับผมตอนนี้ <laughs> พี่ก็ทำการแบบว่าให้สาวๆขึ้นบนรถแล้วนะครับผม คือแบบว่าหลังกระบะมันอันตรายนะครับมันห้ามนั่งนะครับพี่ก็เลยบอกให้น้องๆเนี่ยนั่งข้างบนหลังคาไปก่อนละกัน
Nope.
แล้วก็ด้านหน้าฝากระโปรง1คนป่ะพวกเราพร้อมละ ด้านหน้าเราน้องๆจะสังเกตเห็นได้ว่าน้ำมันสูงขึ้นครับผม
Wow.
เอาตรงพี่ว่าน้ำไม่มีทางลดแล้วล่ะครับทางเดียวที่เราจะเอาชีวิตรอดได้ก็คือไปนอกโลกครับผม เดี๋ยวน้องตามมาดูนะว่าพี่จะไปนอกโลกยังไงแต่ก่อนอื่นพี่ขอออกจากตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะท่วมละ
Okay.
โอ้ดูดิทุกคนคลื่นเริ่มมาว่ะ คือโอ้ย <laughs> น้องสาวระวังนะนั่งดีๆน้องคอหักยกลำ เฮ้ยอ้าวเอ้าคอไม่หักด้วยโคตรโหด โอ้โหทุกคน ขนาดแบบว่ารถพี่หัวทิ่มนะครับน้องเขายังไม่เป็นไรอะเฮ้ยโอ้โหแม่งทิ่มอีกรอบนึง ไอ้น้องลุกขึ้นมาก่อน คลื่นมันแรงเกินไปอะครับ ไปแล้วจ้า ลาก่อนอ๋อเป็นไงทุกคน น้องๆดูดิครับ หอนาฬิกาของเรากำลังจะค่อยๆจมน้ำไปเรื่อยๆ พี่ก็ขอคนละ1ไลค์นะครับผมเพื่อเป็นการไว้อาลัยหอนาฬิกาของเรา
Okay.
ต่อไปนี้เราจะไม่ได้เห็นหอนาฬิกาอีก ลาก่อน ภารกิจของเรา EP นี้นะครับน้องๆก็คือการตามหายานอวกาศครับผม
Wow.
พี่คิดว่ามันน่าจะอยู่แถวสนามบินนะ แต่เราก็ต้องไปหาสนามบินที่น้ำมันยังไม่ท่วมครับ พี่ว่าการเกิดมหันตภัยแบบเนี้ยเอาตรงนะมันต้องมีการปล้นการฆ่าเกิดขึ้นแน่นอนครับผมเพราะฉะนั้นแล้วพี่จะดูแลสาวๆ3คนนี้ให้ดีที่สุดนะครับ เอาตรงพี่ว่าแถวนี้ก็น่าจะอาศัยได้นะครับผมเพราะว่าแบบดูดิภูเขาอะครับน้ำมันจะสูงขึ้นมาขนาดนั้นได้หรอ แต่ด้านหน้าพี่เหมือนจะเป็นสนามบินนี่หว่าทุกคนเห็นปะ มันมีหอแบบว่าหอวิทยุอะครับ แต่คือน้ำมันท่วมไปแล้วอะเฮ้ย แล้วยานอวกาศมันจะอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ ไปต่อครับผมเสียงอะไรวะข้างหลังเอ้า มีคนมาครับผมเอ้ย ได้ยินเป็นเสียงรถเสียงอะไรมีคนมาว่ะมาดีหรือมาร้ายวะน่ะเอ้ยเอาชนทำไมอะเอ้ย โอ้โหมีประกันนะเปล่า เฮ้ยทุกคนครับมันมาขี่ตามพี่ทำไมอะครับน้อง
Nope.
อ๋อใจเย็นครับพี่ โอ้ด้านหน้าทางตันด้วยโคตรจบโคตรจบเลย มันปล้นพี่ได้เลยว่ะทุกคน เดี๋ยวลงไปคุยกัน
Wow.
อ๋อหาเรื่องหาเรื่องเอ้า โอ้หาเรื่องอะครับอ๋อ มันขี่ชนพี่ทำไม หาเรื่องเหรอไอ้เบนมานี่ดิโอ้โหมีปืนด้วยเอ้ย
Nope.
อ๋อยังจบมีปืนด้วยครับผมโอ้โหมันยิงแล้วอุ้ยมันยิงแล้ว ใจเย็นครับพี่ เอาละครับผมตอนนี้เปิดฉากยิงแน่นอนอย่ามาทำร้ายสาวๆพี่ อื้อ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  อ๋อหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอจะมาปล้นเหรอจะมาปล้นเหรอฮะ ดูทรงแล้วไม่ได้มาดีครับผม ไอโคโน่ไอโคโน่ไอโคโน่ลงมา ไม่ลงมาใช่ไหม ต้องให้สั่งให้สอนใช่ไหมมานี่ บังอาจมากมาทำร้ายพี่กับสาวๆตายไปซะ เอาไอ้ก๊อตจีไปไหนแล้ววะทุกคน อ๋อก๊อตจีหนีครับผมเฮ้ย ไปไหนแล้วเพื่อน ไอ้ก๊อตจีมันกลัวขี้แตกหนีลงน้ำไปแล้วทุกคน แต่แม่งขี้ป๊อตอย่างนี้มาเอามาปล้นเขาแล้วเองกลัวอะไรก็เจ๊ปะทอ ยิงเลยอย่างนี้เลยแล้วกันนี่ ตายไปซะ บังอาจมากมาทำร้ายพี่กับสาวๆอ๋อดูดิครับน้องๆสาวๆไม่ต้องตกใจนะพี่อยู่ตรงนี้ พี่บอกแล้วใช่ไหมครับน้องๆมันจะมีการปล้นการฆ่าเกิดขึ้น เพราะว่าโลกเรามันขาดแคลนแบบว่าน้ำและอาหารไง
Okay.
อ๋อน้ำท่วมยังไม่พอต้องมาเจอโจรปล้นอีกอะ เดี๋ยวตอนนี้พี่คิดว่าพี่จะขึ้นไปหายานอากาศจากบนเขานะครับผมเพราะรู้สึกว่าด้านบนมันจะมีศูนย์วิจัยเว้ย พี่ก็ต้องภาวนาขอให้พี่เจอยานอวกาศนะครับผมนี่ไงศูนย์วิจัยเห็นปะ โอ้โห มาเป็นลำ สาวๆพี่ไม่ได้โม้นี่ไงวิธีรอดของเราทุกคน ยานอวกาศครับผมลำเบลเลอร์เลยเฮ้ย เดี๋ยวพี่จะลองขึ้นไปดูนะครับผมว่าด้านในมันจะเป็นยังไง ตอนนี้พี่ก็เข้ามาแล้วนะครับผมทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันมันเป็นยังไงดูดิ โอ้โหยานอวกาศอย่างล้ำอะครับ แต่ว่า มันขับยังไงวะ พี่ไม่ใช่นักบินอวกาศนะครับโอ้โหมีคันโยกด้วยเป็นไง เดี๋ยวพี่ลองเร่งเครื่องดูนะ โอ้ทุกคนดูดิ โอ้โหยังเจ๋งยังเจ๋ง รอดแล้วจ้า เอาตรงนะครับเดี๋ยวพี่จะบินแบบไปดูน้ำท่วมโลกรอบหนึ่งแล้วกัน สาวๆรอพี่แป๊บหนึ่งนะ โอ้ทุกคน ลำยังใหญ่อะเฮ้ย โอ้ my god ด้านในสวยด้วย โอ้โหทุกคน คือน้ำมันยังไม่ลดเลยครับในเมืองอะ โคตรเจ๋งอะ เดี๋ยวเราดูมุมนี้แล้วกันนะครับผมมันจะได้เห็นน้ำที่มันท่วมสวยกว่าดูข้างในมันไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าจอมันบัง
Okay.
โอ้โห ยานพี่อย่างใหญ่อะครับน้องๆเอาตรงนะตอนนี้พี่สามารถบินออกไปนอกโลกได้เลยนะครับผม แต่คือพี่ขอบินแบบว่าอำลาโลกใบนี้ก่อนละกัน ไปเลยจ้า เฟียไม่เฟียน้องๆก็ดูเอานะครับผม โอเคเดี๋ยวพี่จะบินกลับไปรับสาวๆแล้วเพราะว่าเดี๋ยวสาวๆคิดถึงพี่นะครับ เป็นไงนี่เดี๋ยวบินเฉียวตึกให้ดู อูลำพี่ว่าลำมันใหญ่กว่าตึกอีกนะเนี่ยทุกคน และคือมันขับง่ายด้วยนะทุกคน พี่รู้สึกว่ามันขับง่ายนะขับง่ายกว่าเครื่องบินอีกอะ นี่เดี๋ยวพี่จะทำการลงจอดให้ดูนะครับโอ้โหโคตรเท่บอกเลยจอดจอดจอด โอ้โหสาวๆรอพี่อยู่อ่ะไม่ทิ้งพี่ว่ะ จอดเลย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  ขั้นตอนนี้อันตรายครับผมต้องเก่งจริงไม่เก่งจริงจอดไม่ได้ระเบิดแน่ จอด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 โอ้ย โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะพาสาวๆขึ้นยานเลยละกันนะครับผมแล้วเราจะไปดวงจันทร์ด้วยกัน ไป let's go นี่นะครับผมน้องๆสาวๆก็ได้ขึ้นมาแล้วดูดิ มองใกล้ๆก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยฮ่าเป็นไงตื่นเต้นไหมน้องเดี๋ยวพี่จะพาบิน โอเคครับผมพร้อมละกัปตันโปรดทราบตอนนี้ลักกี้คามุยพร้อมแล้วจ้า ไปเลยครับผม ลาก่อนโลกใบนี้ ขณะนี้จะไปแล้วจ้าเดี๋ยวพี่จะบินทะลุโลกไปเลยนะครับผมน้องๆรอดูนะ ยานลำนี้มันออกแบบมาเพื่อแบบว่าบินทะลุโลกขึ้นไปได้อะครับน้องๆรอดูได้เลย โอเคครับผม <laughs> เดี๋ยวเราต้องอาศัยความสูงสักประมาณ 8,000 ล้านกิโลเมตรนะครับรอสักครู่รอสักครู่ โอ้โหมันจ้าซะเหลือเกิน ใกล้ละใกล้ละอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงจะทะลุโลกแล้วครับผม เหมือนตอนนี้พี่จะออกมาจากนอกโลกนะครับผมทุกคน โอ้โหเฮ้ย อะไรแวบๆทุกคนเห็นปะ โอ้พระเจ้าออกมาแล้วครับผมดูดิ น้องสาวเวียนหัวไหมจ๊ะแต่คือตอนนี้พี่จะอ้วกนะครับผม โอเคทุกคนเหมือนตอนนี้พี่จะเข้ามาที่ดวงจันทร์นะครับผมน้องๆดู โอ้ my god พี่อยู่บนผิวดวงจันทร์ครับผม มันเวอร์เกินไปเดี๋ยวพี่จะทำการลงจอดก่อนนะครับ
Okay.
โอ้โหดู โอ้โหมาดวงจันทร์ได้ยังไงอะครับเกินไป ดูโลกของเราดิทุกคนมีแต่น้ำอะ อ๋อจอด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  เอ้าหลายคนจะสงสัยพี่หายใจออกได้ยังไง คือหน้ากากคอบบ้ามันเป็นแบบหน้ากากไอรอนแมนผลิตให้อะครับพี่ก็เลยยืนหายใจได้ปกติ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะก็คือแบบว่าพี่เพิ่มมันออกมาจากโลกแล้วครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะถ้าน้องอยากให้พี่สำรวจดวงจันทร์ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมหรือจะให้พี่ไปสำรวจดาวอื่นก็ได้ โอเคคลิปนี้ก็มานี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าน้องชอบวิดีโอก็ชูกำปั้นขึ้นมาและชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์รับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ